สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำปลอกหมอนหนุนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นไซส์ขนาดมาตรฐาน อันนี้จะเป็นหมอนตัวอย่างนะคะ ซื้อจากห้าง ซึ่งจะเป็นไซส์มาตรฐาน ขนาดของไซส์จริงๆ ถ้ายังไม่รวมเผื่อเย็บ ก็ความยาว 28 ครึ่ง ความกว้าง 19 นิ้ว เดี๋ยวมาทำปลอกกันนะคะ เตรียมผ้าค่ะ ซื้อผ้า 2 หลา จะทำได้ 2 ใบ ซึ่งผ้าจะมีหน้ากว้างสัก 45 46 นิ้ว ก็แบ่งครึ่ง สมมติว่าแบ่งครึ่งได้แบบนี้นะคะ ความยาวจะวัดได้ 66 นิ้ว แล้วก็พับเป็นสันทบ จะได้ 33 นิ้ว ในส่วนของริม ก็พับเย็บนะคะ สัก1 เซน ทั้งสองด้านเลยค่ะ สมมติว่าไปเย็บ แล้วก็เย็บเสร็จ กลับด้านในออกมานะคะ แล้วก็วัดขึ้นไปให้ได้ 29 นิ้ว ให้ได้ 29 นิ้ว ส่วนหัวหมอนส่วนนี้นะคะ เราก็พับลงมา ติดเข็มหมุดกันขยับเขยื้อนค่ะ ก็พับลงมา ด้านหัวหมอน พับลงมา พับลงมาแบบนี้นะคะ ให้ตรงกับผ้าด้านใน ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ตีเส้นไว้ แล้วก็วัดให้ได้ออกมาสัก 21 นิ้ว แล้วก็นำไปเย็บค่ะ แล้วก็เย็บตามเส้นที่ตีไว้ค่ะ แล้วก็ตัดทิ้งบ้าง ใครมีจักรโค้งในส่วนนี้ก็โค้ง ถ้าไม่มีก็ใช้วิธีการเย็บอีกครั้งค่ะ ตัดออกมาสัก1ตีนผี แล้วก็ไปพลิกกลับด้านใส่หมอนกันค่ะ เมื่อเย็บเสร็จ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของหัวหมอน ผ้าที่ เหลือออกมานะคะ แล้วก็พลิกกลับด้าน แล้วก็สอดหมอนเข้าไป ก็จะมีผ้าในส่วนที่เผื่อไว้ ในส่วนนี้เราก็ดึงออกมาปิดหัวหมอน ก็จะได้ปลอกหมอนสวยๆที่เขาขายกันตามห้าง มีวิธีการทำง่ายๆ ก็จะได้ปลอกหมอนหนุนสวยๆค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ